และในขณะที่เรากำลังลุ้น Honda กับ Yamaha อยู่นั้น Suzuki ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ได้มีการเปิดรถใหม่พร้อมกันทีเดียว สอง รุ่น นั่นก็คือ GSX S หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้ และ GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เปิดตัวพร้อมกันที่อินโดนีเซีย วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา โดย Suzuki เปิดตัวตามหลังงาน Intermot เยอรมนีนะครับวันที่ สี่ ตุลาคม กับการเปิดตัว GSX-R หนึ่งสองห้า ไปแล้ว ไม่ถึง หนึ่ง เดือนครับ การเปิดตัวของ Suzuki ที่อินโดนีเซียนั้นมีความหมายเป็นอย่างยิ่งกับตลาดในอาเซียน เพราะว่านี่คือ GSX S หนึ่งห้าศูนย์ Sport เปลือยรุ่นใหม่ กับ Sport Full Fairing ที่มีชื่อว่า GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ ในโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน แตกต่างกันที่ดีไซน์ภายนอก นี่คือ Sport Full Fairing ตัวใหม่ของ Suzuki ครับ เผยโฉมให้ชมกันในงานอินโดนีเซีย Motorcycle Show ระหว่างวันที่ สอง ถึง หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ โดยมีแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลวัตต์ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที หรือแปลงเป็นหน่วย พี เอส ก็คือ สิบเก้าจุดหนึ่ง พี เอส ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที มากกว่า Raider หนึ่งห้าศูนย์ หม้อน้ำ หรือว่า Satria F หนึ่งห้าศูนย์ ประมาณครึ่งตัวครับ รุ่นนี้ให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงถึง สี่สิบเก้าจุดสี่เก้า กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมด้วยความเร็วความแรงที่เฉียดเฉียด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดดเด่นด้วยกุญแจแบบ Smart Key นะครับ หรือว่า Keyless พร้อมด้วยเบรก เอ บี เอส ชุดไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี เรือนไมล์แบบ Full Digital พร้อมด้วย Suzuki Easy Start System กดปุ่มเพียงเบาๆนะครับ เครื่องยนต์ติดขึ้นมาอย่างง่ายดาย สำหรับการเปิดตัว GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ และ GSX S หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองไทยนั้นจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้า และในช่วงนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ
Suzuki Way of Life.